บรรยากาศ ที่บ้านนะจ๊ะ นี่คือแถวหน้าบ้าน นี่คือบ้าน พระอาทิตย์น่ะ เปิด come here เร็ว เปิด Hey, you get hurt. นี่คือพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์จะตกฝั่งโน้นนะจ๊ะดู นี่ ดูพระอาทิตย์ โอ้เนี่ย พระอาทิตย์นะจ๊ะไป มาครับ พาลูกชายมาเดินนะครับ พระอาทิตย์ตกยาม ตอนนี้เจ็ดโมง ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งของอเมริกานะจ๊ะ สวยมากเลยพระอาทิตย์ตกเลย คุณป้ามานี่ลูกไม่เอา come here มา come here ลูก come here ครับ มาเร็วๆ let's go เร็วเร็ว อืมบ้านโบราณ คือบ้านโบจะอยู่ติดทะเล มันก็จะมีแบบต้นปาล์ม มันก็จะมีต้นปาล์ม เพราะมันอยู่ ทะเลเลยนี่ฝั่งด้านนี้เดินออกไปก็ทะเล นะคะ No, you're gonna get hurt. Come here. ให้ดูบรรยากาศรอบบ้านนะจ๊ะไปไป ก็ Come here เร็วๆมาเป็นคนดื้ออย่างเงี้ยลูก มา มาเร็วๆ You go see your friend? You go see your friend? หืม ไป let's go. ไปเร็วๆ มาเร็ว Where you want to go for walk or not? หืม Cooper ครับ Oh, let's go, let's go. Go inside, go inside. The car coming, the car coming, the car coming. Wait, wait, wait. No run. Hi. <laughs> Come on, come on. <laughs> ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้เห็นแล้วมั้ยป๊อปปี้ จะสองทุ่มแล้วนะจ๊ะ No, no, no. Come here. Come here. Go short one, look. Go short one. Daddy not here. Daddy not here. Daddy not here. Come on. Go for short one, look. Come on, เร็ว Daddy not here เร็ว No, no, no. Not this house. Not this house. Not this house. No, no. ดูพระอาทิตย์ตก จะสองทุ่มแล้วพระอาทิตย์แบบ นี้สวยอ่ะ อื้อหือ พระอาทิตย์สวยๆ คือหลังบ้าน อืม โอ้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 หรือลูก ไป sorry เอ้า อันไหนอีกอะลูก อะไรไม่รู้ อันไหนลูก อ้าวแล้วไม่ดู ไป อืม หนามปักตีนน่ะลูก หืม โอ้โห มาปักตีนคูเปอร์คาร์บเหรอ หนาวเขาไม่เอา จ๋าจ๋า Come on ลูก come on. Let's go. Eight. Go.